สวัสดีนะคะ พบกับช่อง Bua Channel วันนี้บัวมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว บัวก็จะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนตั้งชื่อนกขุนทอง ให้บัวคนละ1 ชื่อหน่อยนะคะ ทุกคนใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะ ทุกคนตั้งชื่อนกขุนทองมาได้เลยนะ ว่าใครอยากให้นกขุนทองของบัวชื่ออะไรนะคะ ตั้งชื่อใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวบัวไปเลือกดูนะคะ ชื่อไหนถูกใจเดี๋ยวบัวไปเลือกดูนะ ทุกคนช่วยตั้งชื่อหน่อยบัวไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อนกขุนทองนี้ว่าอะไรช่วยหน่อยนะทุกคน เพราะว่านกขุนทองนี้พ่อบัวชอบเลี้ยงนกขุนทอง พ่อก็เลยตีรถขึ้นไปเอาบนดอยนะคะทุกคน นั่นเอง ช่วยตั้งชื่อมากันหน่อยนะนกขุนทอง ชื่ออะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มาเลยนะคะทุกคน ทอง ทอง ทุกคนช่วยตั้งชื่อนกขุนทองให้พี่บัวหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรกันดี ตั้งชื่อมาใต้คอมเมนต์นะคะ ว่าชื่ออะไรกันดี เดี๋ยวบัวไปเลือกนะคะ นกขุนทองซนเนี่ยซนอย่างนี้ นกขุนทองซนอย่างนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะทุกคน ช่วยตั้งชื่อให้มันหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรดีนะคะ เดี๋ยวบัวไปเลือกใต้คอมเมนต์นะคะ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะคะ นกขุนทองตัวนี้ น่าจะเป็นตัวผู้กระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้นะคะ ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ร้ายจริงๆ โซนจริงๆ ใช่ไหมทอง ทองตัวผู้หรือตัวเมีย ทุกคนใครรู้ว่านกขุนทองตัวผู้ดูยังไงตัวเมียดูยังไง บอกพี่บัวใต้คอมเมนต์หน่อยนะ บอกบัวใต้คอมเมนต์ได้นะ ทุกคน บัวไม่รู้ว่านกขุนทองดูยังไงว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ดูยังไงตัวเมียดูยังไงบอกใต้คอมเมนต์ให้หน่อยนะทุกคนเป็นลิงหรือนกเนี่ย กระโดดไปกระโดดมา หนูเป็นลิงอ่ะ หนูใช่นกขุนทองหรือเปล่าฮะ หนูเป็นลิงขุนทองเหรอฮะ กระโดดไปกระโดดมาอยู่นั่นแหละทุกคนดู ไม่ใช่นกขุนทองนะคะ นี่คือลิงขุนทอง ใช่ไหม ใช่ไหมหนูเป็นลิงใช่ไหม <laughs> ฟังเท้าฟังเขาเนาะใช่ไหมอ่ะ ฟังใครพูดอะไรนะ เป็นลิงอ่ะ ลิงขุนทองใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นกแล้ว กระโดดไปกระโดดมาสนุกเขานะทุกคน สนุกของเขา เขากระโดดประจำกระโดดประจำสนุกของเขาแหละ ไป บ๊ายบาย FC เร็ว ทอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บอก FC ช่วยตั้งชื่อให้หนูหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์นะครับ ช่วยตั้งชื่อให้ผมหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้บัวทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้บัวรับแอด ก็ทักแชทมานะคะทุกคน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมตั้งชื่อนกขุนทองให้บัวด้วยนะคะ ใต้คลิปนะคะทุกคน